วันนี้เป็นวันที่อะไรครับ เป็นที่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด เด็กชายอะไรคะคนนี้เด็กชายอะไร
ได้จิต
นามสกุลอะไรครับ มาโรงเรียนเป็นวันแรกเลย เป็นเด็กอนุบาลอหนึ่ง ที่โรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนอะไรลูก สา โรงเรียนอนุบาลสาลิน นะ ก็จะตั้งใจเรียนใช่ไหมครับ วันนี้คุณครูจะพา เด็กๆไปเดินเล่นดูห้องเรียนใช่ไหมลูก แนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก นะ ไหนยิ้มหน่อยครับ อย่าทำหน้าน่ารักอย่าทำนะ อย่าทำหน้าน่ารักนะ แม่รักคิดนะครับ บ๊ายบายกันลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายกันลูก